สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูซิม
และคุณครูหนูค่ะ
คุณครูหนูคะวันนี้เราจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันคะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
กับหน่วยอะไรคะ
หน่วยดอกไม้แสนงามของเรานั่นเอ
ใช่ไหมคะ
ง
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมวาดภาพระบายสีกันนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาถามคุณหนูสิคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง และทำอย่างไรคะ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ 1 สีชอล์กคุณครูมีสีชอล์กมา แต่ถ้าเด็กๆไม่มีสีชอล์กก็สามารถใช้เป็นสีเทียนก็ได้ใช่ไหมคะคุณซิม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าหาไม่ได้จริงๆ นี่เลยค่ะ สีไม้ที่คุณครูแจกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็กระดาษนะคะ แต่อันนี้เป็นกระดาษที่มีตาโรงเรียนของคุณครู แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเด็กๆสามารถใช้กระดาษธรรมดาได้ใช่ไหมคะคุณซิม
ใช่ค่ะ หรือว่าให้ใช้สมุดที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหรือใบงานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย คุณครูให้เวลา 2 นาทีนะคะ ในการวิ่งไปเตรียมอุปกรณ์และมานั่งรอที่หน้าจอเลยค่ะ
เร็วๆเร็วๆนะคะเด็กๆ เร็ว
ตอนนี้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วค่ะคุณซิม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ขั้นแรกเราต้องแจกกระดาษก่อนนะคะเด็กๆเตรียมกระดาษหรือยังคะมาคุณครูเตรียมแล้วนะคะ คนละแผ่นแล้วนะคะเด็ก
คุณครูหนูจะใช้สีชอล์กคุณซิม
ๆคุณครูซิมจะใช้สีไม้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดรูปแล้วก็ระบายสีตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาวาดดอกไม้กัน เพราะว่าเราเรียนหน่วยดอกไม้ใช่ไหมคะคุณซิม
ใช่ค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะ กติกาของการระบายสีต้องอะไรคะคุณครูหนู
ต้องค่อยๆระบายค่ะ ไล่สีไปเรื่อยๆ และพยายามไม่ให้ออกนอกเส้น เพราะไม่งั้นดอกไม้ของเราจะเป็นยังไงคะคุณซิม
ก็จะไม่สวยก็จะเลอะเทอะมากเลยนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดดอกไม้กันก่อนเลยนะคะ เราต้องมาวาดเค้าโครงดอกไม้ก่อนเลย
ก่อน โอเคค่ะคุณค
คุณซิมใช้สีอะไรคะ
รูซิมใช้สีแดงค่ะ เพราะว่าคุณครูซิมชอบดอกไม้ที่เป็นสีแดง
งั้นคุณหนูจะใช้สีเหลืองแล้วกันค่ะ เพราะว่าคุณหนูชอบสีเหลืองสดใสเลย
ใช่ค่ะ โอเคเริ่ม
วาดดอกใหญ่ๆเลยนะคะคุณซิม
ได้ค่ะ
เราจะวาดวงกลมกันก่อนเลยนะคะ
วงกลมตรงกลางเพื่อเป็นเก่สรนะคะเด็กๆนี้
ใช ใช่แล้วค่ะ เราวาดง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆจะได้วาดได้
ใช่ เกสรคุณครูซิมจะสีแดง ส่วนกลีบดอกของคุณครูซิมจะเป็นสีอะไรดีนะ กลีบดอกของคุณครูซิมเป็นสีชมพูนะคะเด็กๆ เพราะว่าคุณครูซิมเนี่ยชอบสีชมพูมากๆเลยค่ะ
เหรอคะ งั้นคุณหนูใช้สีม่วงดีกว่า จะได้มาแข่งกับคุณซิมว่าคุณหนูกับคุณซิมใครจะวาดดอกไม้สวยกว่ากัน
ใช่ สวยไหมสวยกว่ากัน ล เริ่มเลยนะคะคุณครูหนู
แล้วก็วาดโค้งๆต่อไปจากวงกลมได้เลยค่ะแบบนี้นะคะเด็กๆดอกไม้คุณครูหนูดอกใหญ่มากเลยของครูซิมดอกใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ
ของคุณครูหนูเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวโชว์เด็กๆหน่อยนึงนี่ค่ะ
นี่ของคุณครูซิมก็เสร็จแล้วนะคะแต่แป๊บหนึ่งเกสรของคุณครูซิมจะต้องมีข้างในด้วย
อุ้ยของครูซิมมีลายด้วยของคุณหนูไม่มีลาย่เลยว่าเราทำลายมั่งดีกว่าเราจะไม่ยอมแพ้ครูซิมเด็ดขาด
ใช นี่ ดอกไม้ของคุณครูซิมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเกสรข้างในด้วยนะคะเด็กๆของเด็กๆเป็นแบบของคุณครูซิมไหมคะ นี้เสร็จแล้ว เรามีดอกไม้แล้วเราก็มีเกสรแล้วเรายังขาดอะไรอีกคะคุณครูหนู
ส่วนประกอบของดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องมีก้านดอกค่ะครูซิมแล้วก็ต้องมีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราต้องมีก้านดอกนะคะก้านดอกของคุณครูซิมจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาล
ของคุณหนูเป็นสีเขียวเข้มค่ะ
ของคุณครูซิมจะเป็นสีน้ำตาล
แล้วก็วาดต่อออกมาจากดอกได้เลยนะคะ
ใช่อ่ะนี
อย่างนี้เลยค่ะ
่
คุณหนูจะทำแบบนี้ไปเลยเพราะว่าคุณหนูจะได้ไม่ต้องระบายสีข้างในนะคะ เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเติมกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ
ทีนี้กลีบเลี้ยงของครูซิมจะเป็นสีเขียวอ่อน
คุณหนูก็เขียวอ่อนเหมือนกัน ก็ทำเป็นแหลมๆข้างๆค่ะเด็กๆ ได้แล้วของคุณหนูได้กลีบเลี้ยงแล้วของครูซิมนะคะ
ของคุณครูซิมก็ได้
อุ้ยของครูซิมน่ารักจังเลย
ใช่ ของคุณครูซิมก็ได้กลีบเลี้ยงแล้วนะคะแต่เรายังขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูหนู เรายังขาดใบนะคะ
อ๋อเรามาเติมใบใช่ไหมคะ
ทีนี้เรามาเติมใบกันเลยค่ะเด็กๆ
คุณหนูมีใบเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะดอกไม้ของคุณหนู
นี่ของคุณครูซิมก็มีใบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนประกอบครบหรือเปล่าคะต้องมีกลีบดอกนะคะเกสร
เกสร แล้วก็มีก้านดอกไม
ก้านดอก้
แล้วก็มีกลีบเลี้ยงแล้วก็มีใบ
กลีบเลี้ยง ใบด้วย
เด็กๆมีแบบของคุณครูซิมและคุณครูหนูไหมคะ
ถ้าใครยังไม่มีตรงไหนต่อเติมได้เลยนะคะเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันดีกว่าค่ะคุณซิม
เร็ว ค่ะ อย่าลืมระบายเร็วๆระบายวาดให้ทันคุณครูนะคะเด็กๆ
คุณหนูจะทาข้างในสีชมพูแล้วกัน
คุณครูจะทาสีชมพู
เวลาเราทาสีเด็กๆต้องค่อยๆไล่สีไปนะคะ แล้วก็ระวังนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นไม่งั้นดอกไม้ของเราจะเป็นยังไงคะคุณซิม
มันก็จะไม่สวยมันก็จะเลอะเทอะเหมือนดอกไม้เหี่ยวๆเลยค่ะเด็กๆใช่ค่ะเหมือนดอกไม้ขาดน้ำเลยค่ะคุณครูหนู
โอ้เป็นดอกไม้เหี่ยวๆเลยใช่ไหมคะ โอ้น่าสงสารดอกไม้มากๆเลยเด็กๆอย่าทำให้ดอกไม้เป็นแบบนั้นนะคะ
เด็กๆต้องระบายให้สวยงามและที่สำคัญห้ามเห็นสีขาวนะคะหรือว่าห้ามเห็นสีของกระดาษเลยนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องลงสีให้ทั่วเลยนะคะ
เด็กๆวาดดอกอะไรกันนะคุณครูอยากรู้จังเลย
ใช่เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วมาดูสิคะว่าดอกไม้ของคุณครูซิมกับของคุณครูหนูจะดอกไม้อะไรนะ
ใช่เดี๋ยวทั้งระหว่างที่เราทาสีไปแล้วก็คิดชื่อดอกไม้ไปเรื่อยๆเลยค่ะอีจะตั้งชื่อดอกไม้ว่าอะไรดีนะ ถ้าเราวาดดอกใหญ่เราก็ต้องทาสีเยอะใช่ไหมคะครูซิม
ใช่ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆระบายสี ถ้าเด็กๆวาด รูปดอกเล็กๆ เด็กๆก็จะระบายสีน้อย แต่ดอกเล็กๆมันก็จะไม่สวยพลาดนะคะ เด็กๆก็จะต้องวาดดอกใหญ่ แต่ถ้าวาดดอกเล็ก เด็กๆก็จะต้องวาดหลายๆดอกนะคะ ให้วาดให้เป็นสวนดอกไม้ไปเลย
ใช่ค่ะ กิจกรรมนี้สนุกมากเลยนะคะครูซิม
ใช่ค่ะ เพื่อแล้วกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมให้เด็กๆออก กิจกรรม ให้เด็กฝึกความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เรียกสมาธิให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆว่างๆไม่มีอะไรทำนะคะ เด็กๆก็สามารถหยิบกระดาษแล้วก็สีมาวาดรูปได้เลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยแล้วก็ ได้
แล้วก็
แสดงผลงานด้วยใช่ไหมคะครูซิม
ออก ใช่ค่ะใช่ค่ะแสดงผลงานความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ
อ่า
ว่าเด็กๆนั้นมีความคิดสร้างสรรค์เท่าไหนนะ ของคุณครูซิมใกล้เสร็จแล้วนะคะ ของคุณครูหนูใกล้เสร็จยังคะ
ของคุณหนูก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือระบายใบค่ะ
เหมือนคุณครูซิมเลย คุณครูซิมก็เหลือแค่ระบายใบ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อไว้ใต้ภาพของเด็กๆด้วยนะคะ
ของคุณครูหนูเรียบร้อยแล้วค่ะครูซิม
ของคุณครูซิมจะ
เดี๋ยวคุณหนูขอคิดชื่อดอกไม้ก่อนว่าคุณหนูจะตั้งชื่อดอกไม้ว่าอะไรดีนะ
คุณครูซิมมีชื่อในใจแล้วค่ะ
คุณหนูนึกออกแล้วคุณครูจะตั้งชื่อว่า ดอกบานชื่นก็แล้วกันค่ะ
คุณหนูใจตรงกับครูซิมเลยค่ะ
จุ้ยตั้งชื่อบานชื่นเหมือนกันเลยเหรอคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ดอกบานชื่นของคุณครูหนูกับครูซิม
นี่ดอกบาน สวยไหมคะเด็กๆแล้วของเด็กๆคือดอกอะไรคะ
สวยไหมคะเด็กๆ ไปตั้งชื่อมานะคะ แล้วเดี๋ยวเผื่อเปิดเรียนมาเราจะได้มาคุยกันใช่ไหมคะครูซิม
ใช่ค่ะเราจะได้มาคุยกันนะคะ เราก็จะได้มาถามมาตอบกับคุณครูนะคะ ว่าดอกไม้ของเด็กๆ ดอกอะไรและมี ดอกอะไร มีสีอะไร มีส่วนประกอบครบหรือเปล่านะคะเด็กๆ
วันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณหนูครูซิมต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ